สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการกสลนิวส์ขณะนี้ผมอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาจังหวัดนครปฐมซึ่งในวันนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรมอนามัยและมหาวิทยาลัยมหิดลจะได้ร่วมกันลงนาม MOU โครงการสถานประกอบการต้นแบบสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหญิงวัยเจริญพันธุ์และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่บรรยากาศการ MOU นั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ วันพุธที่ 15 พฤษภาคม 2567 มหาวิทยาลัยมหิดลได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสถานประกอบการต้นแบบสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหญิงวัยเจริญพันธุ์และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขณ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐมเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมสุขภาพหญิงวัยเจริญพันธุ์และการส่งเสริมการเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่พัฒนางานวิจัยพัฒนาสมรรถนะบุคลากรที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงแลกเปลี่ยนข้อมูลและเอกสารทางวิชาการที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาความรู้ทุกมิติโดยในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีนางโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้ร่วมลงนามซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะทำหน้าที่สนับสนุนให้สถานประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการส่งเสริมให้เกิดนโยบายที่เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพสตรีและการส่งเสริมการเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบการและมอบหมายผู้รับผิดชอบร่วมถอดบทเรียนพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินสถานประกอบการที่มีมาตรฐานในการส่งเสริมสุขภาพหญิงวัยเจริญพันธุ์และการส่งเสริมการเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่ร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารสาระดีๆด้านแรงงานได้ที่ช่องทางออนไลน์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจำนวน 5 ช่องทางด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok และ X ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กสล Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสวัสดีครับ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน